เวลาช้าเกินไปแล้ว ไปเถอะไป อ่า อ่าไอเจ็บจิบหายเลยนายอยากไปหรือเปล่า ฉันก็อยากไปนะนายต้องไปสิ เพื่อนเพื่อนๆของนายอยู่ทั้งเป็นนะวะฉันตอนนี้ฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกฉันมีหน้ายาฆ่าสเนยานี่ เว้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครก็ได้ช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยอีกเหี้ยอีกแล้วเนี่ย โอ้ ตอนนี้รู้สึกดีขึ้นเยอะละ ไปกันเถอะ นี่เราจะต้องไปอีกสามร้อยหกสิบเก้าพันไมล์ใช่ไหมเนี่ย หยุด อะไรกันอะ ฉันว่าอาจจะเป็นตำรวจก็ได้นะ โอ้ไม่นะฉันคือบี ฉันจะฆ่าพวกแกใช่รับแจ้งมาจากพลทหารที่นายยิงเมื่อกี้นี้ เราไปทำอะไรเขาอะโอ้ฉันไม่ทำจริงๆอะ โอ้ นายคงไม่อยากเอาระเบิดฉันหรอกใช่ไหม ใช่แต่ว่าฉันคงฆ่าเจ้าแตงโมก่อน ใครคือแตงโมยกคือ เออไม่สิหมอนี่ไงล่ะโอ้ยแล้วทำไมอ่ะทำไมนายต้องฆ่าฉันด้วยอ่ะเพราะว่า นายก็คือคนที่ทำฉันมาตอนอดีตไงล่ะ ตอนอดีตที่ไหนฉันไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ เอ้าเหรอ งั้นตายไปซะ เออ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 เชื่อเชื่อ เชื่อว่ามันคงตายหมดแล้วล่ะ ดีกว่าไปกินน้ำองค์มันเต็นดีกว่า ดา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  ดาดาดา
หมอโรงพยาบาลไม่ได้ไปแล้วไปเที่ยวหนึ่ง ไปแล้วมันก็ไม่เอาออก
หวัดดีนายคือใครอ่ะนายคือแตงโมเมื่อกี้นี้หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่แตงโมเมื่อกี้นี้ ฉันคือดูฟัสแตงโมโอ้ ไอ้เหี้ยรู้จักนะ อ้า อ้า ทำไมมันมันทำไมนายมันปัญญาอ่อนขนาดนี้วะ ฉันนึกว่าเด็กน้อยนั่นเนี่ยตายแต่ไม่เป็นไรหรอก ว้ายทำไรอ่ะจะฆ่าแกไงล่ะ อ้า ยิงปืนเอาไปกิน จะไม่เห็นโดนเลยล่ะ เอาไม่เห็นโดนเลยนะ เออนายโดนมาไม่ใช่โดนหรอก เพราะว่ากูมีพลังพิเศษเว้ย อ้า อ้า อ้อ
บ้าน ไม่ใช่ว่าบ้านในพวกเราทางนั้นพวกเทศพวกอะไรมาคืนแรกนะฝันว่าทำบุญธรรมดากันไม่ทำ
อ้า อ้า
อีอีกคืนหนึ่งฝัน
เฮ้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 
ฝันว่า เห็น แม่ ก็หยอดดูเขาว่าไม่ต้องหยอดทุกวันหรอกหมอ
เออเออเออ
เออ
เออ
แต่ลูกเขา ลูกเขา
โอ๊ยอ้อยอ่ะ
ไปหา เนี่ย เออ
นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เมียเขาว่าเช้า
ออกไปสิ
ว่าเขาเมียเขาว่าหายยังบอกกันเนี่ยวันนั้นโทรหาทอด
โอ้โอ๊ยโอ๊ย
เขาให้ไปส่งมันไม่มีคนไปส่งตะลงติดต่อไม่ได้ขับรถ หูไม่ดีตาไม่ดีแล้วรถเยอะเขาก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเอ้ย
เข้าไปหา
เออ โอ้ย
เออ ไปก็ไปรอเขาเราไม่ได้นัดนะเพราะว่า
โอ้ไม่นะแตงโมไม่เป็นไรฉันช่วยเอง
ฝนก็ว่าเสาร์ ไปก็ไปซื้อของถึงแม่โค
อิช อ๋ออ่ะ
โทรไป
โอ้ยอ่า
ลูกไป ญาติก็โทรไป
อ่านี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย เออ
รอก็นั่งรอคุย
ตอนนี้จะเก้าโมงแล้วล่ะ
เออ
งั้นเราไปกันเถอะ ไปเถอะ
เออ เออ เลยเจเอไปส่ง
โอ้ฉันบอกจริงๆเมื่อไหร่จะถึงสักทีอ่ะ
เจเนียงเขาว่า
โอ้ฉันว่ามันถึงแล้วล่ะ
ไปไหนเว้ยเนี่ยมันไม่เห็นมันเข้ามาเป็นลมไปจะกลางนาละมังเว้ยเอิญไปดูที่อยู่ทางไหน
มันซานี่มันก็ไม่บอกคนบ้าน
ไม่บอกไม่เจอกันก็ไม่บอกกันเขาต้มมาคนละที่
<laughs> สวัสดีเพื่อน ได้เวลาแล้ว
มันก็ไปก็
ก่อนที่นายจะไปดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกัน
รอเขาจนเย็น
เดี๋ยวก่อนนี่มันเรื่องอะไรกันวะ โอ้ จำได้ไหมที่ฉันฆ่าหมูนี่
ไปหาหมอ
ใช่ละฉันเป็นคนฆ่ามันเอง ไอ้หมอนี่ที่ฆ่าเราไม่ใช่เหรอ
เลยเมื่อวานเสาร์นี่
โอ้นายคิดผิดแล้วล่ะ
มาพ่อเขาว่าเออมาก็มาพาแม่เขาไปหาหมอสารที
กล้วยแอปเปิล ที่ เก็บเอาไว้ ฉันนั้นสามารถทำให้คนอื่นตายหาได้ เราจะต้องฆ่าพวกนายทุกคนด้วย นายมันโรคจิต อิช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 
ไปก็
ฮ่าฮ่าฉันไม่โรคจิตเท่าไหร่หรอก
ถาม เดือนวันโยม แล้วเลยวันเกิดมาแล้วดีแล้ว
มันฟื้นได้ไงอ่ะ ไม่เป็นไร
แล้ว
ฉันยิงมาเองเอ้ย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 
ไปชวน
ไม่เป็นไรสักคันหนึ่งเลย งั้นเอาซอกศพหอยหมอนี่ไปกิน
เขาบอกโยมไม่ไม่ได้แล้วจะติด
ฮะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ ฉันคิดว่ามันจะเป็นพระเจ้าแหละ ฉันคือพระเจ้า
ใส่ไปสองร้อยเออ พระ
อ่า มันเป็นพระเจ้า ได้เวลาค่ายพวกงางนี้แล้วสิ ด้วยแอปเปิลปีศาจทำให้พวกนี้ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์ทีส นายมันบ้า อิชอิช อ้า ยา อ้า เออ อ่า อ่าอ่าอ่า นายเป็นบ้า ขอให้นายนั้นกระเด็นไปถึงตรงนู้น อ้า อ้า
ไหว้เขาแต่ไม่ได้ดูไม่ได้หรอก
แตงโมไม่ใช่ฟักทอง
แทนบอกดูไม่ได้ ยายน้อยยายน้อย
เหลือแค่นายแล้วล่ะ
ไม่รู้เป็นไม่หาย
จะจะจะ
เอออยู่โรงพยาบาลกลับหรือยัง
นายเป็นคนฆ่าเพื่อนฉัน
ไปมิตรภาพก็ไปนะ
งั้นนายก็ต้องตายซะ
เขาเขากดยาก
นายต้องระเบิดไปกับฉัน
ว่าหมอต้อง
นายคิดว่านายจะทำเหรอ อ้า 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 อ้าอ้า
เขาบอกโอ้โหจะทำไงมันทำไว้แล้ว
ฮ่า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 
ดีแล้วปลูกไว้
เวลาพลังฟื้นตัวแล้ว ว้าขาฉันไม่เป็นไรแล้ว เออนายมัน
นักออกไปหัวม่วงมันนึกว่าตาย ใหญ่จริง
โอ้ย เออเอายานี่ ทุก อี พี ออก
ยายเปาเขา
โอ้ โอ้ย
ตอนนั้นตันโนมตั้งใต้บ้าน
โอ้ย
น้ำแล้วก็ไถลงท่อ ยายเปาถมดินหมด
โอ้ยโอ้ย
เข้ามานี่ยายเปาก็
เจ็บชิบหายเลย โอ้ยออกไปเถอะ
เหนือปั๊มเนี่ย ไอเอถมหมดมาแล้ว
โอ้ย กูบอกออกไปแล้วไงอ่ะ
กูเนี่ยยังปลี ขอบลวดเลย
โอ้ย
ไม่
อ่ะ
แล้วบ้านยายเผาก็ไม่ท่วมไง อ้าว เขาก็ทวงก็ไม่ได้ทวง
ออกไป ออกไปเออเออโอ้ยออกไปละโอ้ย
ลุงเขาก็เดือดร้อนอ่ะบัด
แตงโมแตงโมเพื่อนฉัน